นัดกันเอาไว้เมื่อปีกลายที่ผ่านมา น้องบอกให้อ้ายคอยท่า สิกลับมาหาปีหน้าฟ้าใหม่ เฮานัดกันไว้เมื่อบุญเดือนสามน้อปีกลาย น้องบอกฮักอ้าย อ้ายบอกฮักน้อง คอยครองคู่กัน สัญญาฮักนั้นเฮามีต่อกันตอนงานธาตุพนม น้องมาเที่ยวชมบุญเดือนสามบ้านอ้ายม่วนหลาย ก่อนน้องสิกลับอ้ายยังมาส่งลงเรือแลกลาย น้องบอกกับอ้ายสิกลับมาหา สัญญาบ่ลืม ใจยังปลื้มน้องบ่เคยลืมสัญญาเอาไว้ มื้อนี้ได้หมุนเวียนมาฮอด ขับรถมาจอด ใจจดใจจ่อ ใจน้องนี่หนอ ไปฮอดอ้ายแล้ว ตัวยังอยู่ฝั่งไทย มื้อสิได้พบพ้อเห็นหน้า แต่ว่ามาฮอดแล้วพัดมีแนวขัดข้อง เจ้าหน้าที่คอยจ้องบ่ให้ไทยข้ามฝั่งมาผิดหวังหลายแท้ สิไปได้ให้อยู่ไส น้องไปบ่ได้ อ้ายมาหาได้บ่ หากว่ายังคิดต่อ น้องสิรออยู่ธาตุพนม ข้ามมาเด้ออ้าย หากยังอยากให้ฮักเฮาสุขสม องค์พระธาตุพนม น้องสิท่าอ้ายมากับกลม สาบานฮักร่วมกัน